งานของสิริมงคลสิงห์วังชาครับสู้กับอามารีรามาดันจากแทนซาเนียครับสุสารชัยครับ
โจนะครับสิริมงคลศรีวังชาและสิริมงคลเอี่ยมท่วมครับอดีตแชมป์โลกสองรุ่นนะครับของ ดับเบิลยู บี ซี ในรุ่นซุปเปอร์เฟเธอร์เวทและ แบนตัมเวทนะครับวันนี้ เจอกับทางด้านรามาดานนะครับอามารีอามาดาน นักมวยจากแทนซาเนียวัยยี่สิบสี่ปีครับ สี่ที่ชกชนะสิบหกแพ้สองเสมอหนึ่งนะครับยังไม่เคยเดินทางมาชกที่เมืองไทยมาก่อนครับ ขอบคุณข้อมูลจากสยามกีฬามวยสยามและมวยโลกด้วยครับ
ค่ะต้องขอบคุณนะคะห้างขายยาตราเสือ สิบเอ็ด ตัวค่ะ บริษัทบางกอกออโต้พาร์ทจำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายลูกหมากรถยนต์ตองหนึ่งและโช้คอัพพารากอนนะคะจิวเจิ้งซุปเปอร์ปู่เซินนะคะโดยคุณสายชนชัยพัสกุล ศูนย์ สอง หก แปด แปด สอง สาม สอง สี่
มาแล้วนะครับรางวัลพิเศษเสือสิบเอ็ดตัวน็อกยกแรกรับทันที ห้าพัน บาทครับนายห้างเชิดชัยเฮียเต่าครับจากสระบุรีเฟื่องทองพ่วงมาอีกต่างหาก ดูครับเจ้าโออดีตแชมป์สองเส้น วันนี้ขยับเวทมาหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดคุณสารชัย
วันนี้เป็นรุ่นเวลเตอร์เวทซึ่งรูปร่างของรามาดานนี่ดูจะสูงใหญ่ไม่น้อยเลยนะครับ
ครับ
เป็นแทนซาเนียของแท้นะครับคุณเชื้อชายครับเพราะว่าพิสูจน์ได้จากการร้องเพลงชาติเมื่อสักครู่
อ่า ฮะ
ว่าแทนซาเนียแน่นอนนะฮะ
ผู้จัดการหัวหน้าคณะนั้นมาบ่อยนะครับสุรัตน์สร้อยกระจ่างครับผู้ชี้ขาด บนเวที รางวัลพิเศษเยอะนะครับสำหรับสิริมงคล ดรกิตติคมนะครับกฤษณะเสรณีอีก หนึ่งหมื่น บาท ทั้งนฤทธิ์สิงห์วังชายอีก หนึ่งหมื่น บาทครับ บ้านพี่อุ้มเรือนพี่ต๋องคุณอาทิตย์มโนนัยครับ เอ ที อ้าวโหยแลกความยาวกระแทกหมัดหน้าต่างคนต่างโดนครับอ้าวซ้ายเจ้าโอแม่วันนี้เสียงเชียร์พี่น้องเมืองปทุมนี่เยอะเลยครับเพราะว่าสิริมงคลเกิดที่นี่ครับคุณสันใจ
โอ้ ใช่ครับเป็นคนปทุมธานีนะครับยังมี ไอ คิว Super สองพันสิบเอ็ด นะครับที่พร้อมจะอัดฉีดอีกรวมทั้งจิ๋วเจิ้งอีชี่ครับซุปเปอร์ปูเซินครับ
ครับ
ศูนย์ สอง หก แปด แปด สอง สาม สอง สี่นะครับ
ค่ะวันนี้ก็มีรางวัลด้วยนะคะสำหรับจิ๋วเจิ้งค่ะถ้านะคะเจ้าโอชนะน็อกค่ะ
ต้อง แม่ เหวี่ยงไปเหวี่ยงมาวืดวาดครับเจอกับจอมฝีมือ โอ้โหหุ่นยังกระถังเบียร์ครับแทนซาเนียรายนี้ ดูครับหล่นไม่หล่นตุ้ยนุ้ยเหลือเกินคุณสารชัย
โอ้โห
สิริมงคลยังไม่จ่ายนะครับจ่ายเมื่อไหร่เดี๋ยวเป็นเรื่องครับ ตอนต้นอย่าไปประมาทนะครับ
ดูแก
ออกค่อนข้างจะกว้างนะครับหมัด
ใช้วิธีดึงแล้วก็ออกหมัดกว้างเอานะครับสำหรับทางด้านรามาดันครับ แต่เจ้าโอ๋อย่าประมาทนะครับเขาใหญ่ ดูแล้วโอ้โหนี่หุ่นนี่ถังเบียร์อุ้ยโดนขวาเหมือนกัน
กำปั้นไม่มีรูนี่อย่าไปรับเยอะครับอย่าไปลองของครับ โดนบ่อยๆโดนหนักๆโดนช้ำๆนี่แม่ อาจจะซึมอาจจะเศร้าได้ครับ บันไดอาจจะหักได้นะครับสิริมงคลต้องสวนบ้างครับให้รู้พิษสง เจ้าโออ่าพักชมโฆษณาก่อนครับเดี๋ยวมาลุ้นยกหน้า